ดวงรายวัน วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำนวณโดยใช้วิชายามอัฐการ หรือยามตาทิพย์ โดยอุ๋ยแม่หมอมือทอง charitarot คนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะเจอแฟน เจอคนรัก มีดวงเดินทางไกลนะคะ มีเกณฑ์ที่จะตกลงปรงใจเป็นแฟนกับใครในวันนี้ หรือมีคนมาขอเราเป็นแฟน หรือไม่ก็เจอคนรัก เจอคนใหม่ เจอความรักครั้งใหม่ เจอคนถูกใจ จะมีกิ๊ก มีคนจีบจีบ คนคุยคุยเพิ่ม แต่ระวังเขาก็มีคนคุยคุยอยู่ก่อนเราแล้วนะคะ ก็ระวังด้วย ไม่ใช่แค่เราที่มีคนคุยเยอะ เขาอาจจะมีคนคุยเยอะเช่นเดียวกันนะ มีเกณฑ์ที่จะพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องคนรัก เรื่องการจะจีบจะคบกับแฟนอย่างเงี้ย อาจจะต้องมีการคุยกับผู้ใหญ่ในวันนี้ มีการคุยกับหัวหน้าเจรจาเรื่องงานโปรเจกต์ใหม่ หรือการเดินทาง การสัมภาษณ์งานวันนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ทีนี้คนวันจันทร์มีเรื่องหนักอกหนักใจ ทุกข์ใจเรื่องแม่ เรื่องบุตร เรื่องบริวาร เรื่องลูก เรื่องอาหารการกิน มีความเครียดจนนอนไม่หลับ มีแกมีเกณฑ์การเจ็บป่วย ระวังเรื่องฟืนไฟ บ้านช่องนะคะ แล้วก็รถรา มีการเสียหาย มีการต้องซ่อมแซมทนุบำรุงนะคะ วันอังคารนะคะ คนวันอังคารเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องรื้อบ้านซ่อมบ้าน เตียงพังเตียงหัก รถเสีย น้ำท่วม ท่อตัน ขุดปลวก ตัดต้นไม้ ต้นไม้ล้มทับ แต่ก็ไม่ได้เป็นทุกคนนะคะ บางคนก็อยู่ๆก็ต้องออกจากบ้านไปทำงาน หรือมีมีเรื่องต้องกลับบ้านมากระทันหัน เพราะว่ามีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องไฟ จะมีปัญหาในหลายๆอย่าง ทำอะไรก็ติดๆขัดๆ อยู่ดีๆก็ทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับญาติพี่น้อง ทะเลาะกันเรื่องที่ดิน คนวันพุธมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคะ เดินทางไปไหน ไปหาแฟน ไปจีบสาว จีบหนุ่ม ไปเยี่ยมบ้านแฟนนะคะ ขออะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปขอสาว ไปขอเขาจากพ่อจากแม่ หรือไปของานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือไปเสนอโครงการใหม่ๆ หรือแม้แต่ไปขอสาวเป็นแฟน ไปจีบสาวจีบหนุ่มอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ มีการไปเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือเรื่องใดๆก็แล้วแต่ก็ถือว่าผ่านถือว่าได้ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ มีเกณฑ์ที่จะตกลงงานกับต่างประเทศด้วย วันพฤหัสมีเกณฑ์ดีนะคะ เรื่องเงินทอง เรื่องโชคลาภ เรื่องการเดินทาง หรือแม้แต่อาหารการการกิน มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเยอะเงินก้อนใหญ่ มาจาก การเดินทางมาจากต่างประเทศ มาจากการเสี่ยงโชคก็ได้ คือทำอะไรก็ดีไปหมดงานนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ของขวัญของรางวัลหรือของฝากเป็นของมีค่าเป็นของถูกใจ เป็นของอย่างดีนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะ สอบชิงทุนสอบผ่าน เกณฑ์ดีอะค่ะ ทำอะไรวันนี้ก็ประสบผลสำเร็จหรือแม้แต่ การจะเดินทางไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้ก็จะปลอดโปร่งโล่งสบายได้พบได้เจอ กับสิ่งที่ขอสิ่งที่หวังนะคะ อยากไปวัดก็ได้ไปถึงจุดหมายปลอดภัยนั่นเองค่ะ เจ็บป่วยวันนี้ก็จะหายนะคะ คนวันศุกร์มีวันนี้นะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกล ไปหาเที่ยวหากินไปอะไรกับเพื่อนที่ทำงาน หรือไปกับเพื่อนสนิทไป ที่สวยๆงามๆ ไปไหว้พระ ได้ของดีๆ ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีค่ามีราคา ได้ของดีมาบูชาไว้อย่างเงี้ยค่ะ มีเกณฑ์การเสียเงินนะคะ แต่ว่าก็เป็นเสียเงินเกี่ยวกับการทำบุญ เสียเงินกับการเดินทาง เสียเงินกับการ กิน การใช้ การท่องเที่ยวที่ก็ ถือว่าคุ้มค่านะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการทำงาน มีเกณฑ์ที่จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีข่าวดีๆสำหรับคนวันศุกร์เช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็จะมีเครียดหน่อยนะคะ เออ เจ้านายอาจจะเลง หรือมีความเครียดเรื่องบุตรบริวารอยู่บ้างสำหรับคนวันศุกร์ คนวันเสาร์วันนี้มีเกณฑ์ที่จะต้อง คุยเรื่องเงินกับคนในบ้าน มีเกณฑ์การกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถนะ มีเกณฑ์ที่จะต่อเติมบ้านซื้อบ้านใหม่ หรือมีแผนที่จะทำโครงการอะไรใหม่ๆใหญ่ๆนะคะ สำหรับคนวันเสาร์ ค่ะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ สำหรับดวงรายวัน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ